สมาชิกกลุ่มทอเทียนทองอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรเป็นอีกหนึ่งกลุ่มแม่บ้านทอผ้าที่เร่งทอผ้าลายศิลาล้อมเพชรลายที่ได้รับการประกาศให้ผ้าเป็นลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อให้ทันกับออเดอร์ความต้องการสั่งซื้อเข้ามาในขณะนี้ ผ้าทอลายศิลาล้อมเพชรเป็นลายที่ชนะเลิศการประกวดโครงการอัตลักษณ์ผ้าถิ่นจากพื้นแผ่นดินกำแพงเพชรซึ่งผู้ออกแบบได้นำประติมากรรมต่างๆในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกำแพงเพชรมาเป็นแนวคิดในการออกแบบเพื่อให้ง่ายต่อการสร้างสรรค์ผลงาน เช่นประติมากรรมรูปร้อยรักดินเผาแผ่นลวดลายกลีบบัวแผ่นลวดลายรูปกลีบบัวดินเผาประดับโบราณสถานช้างทรงเครื่องวัดช้างรอบลวดลายกำไลข้อเท้าลวดลายศิลาภรณ์เทวรูปพระอิศวรและเทวสตรีและศิลาแรงที่เป็นเอกลักษณ์ที่มีความโดดเด่นนำมาเป็นแรงบันดาลใจ ในส่วนของการให้สีผู้ออกแบบได้เลือกใช้จุดเด่นและความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชรคือสีของศิลาแลงซึ่งเป็นกำแพงเมืองโบราณสถานที่สวยงามโดยสีศิลาแลงมีโทนสีแดงปนเหลืองแดงอมส้มซึ่งเป็นสีจากธรรมชาติ
ตอนนี้คือนโยบายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองเนี่ยนอกจากให้ส่วนราชการแล้วก็ ลงไปถึงท้องถิ่นแล้วตรงนี้ตอนนี้นะคะทุกท้องถิ่นเนี่ยก็ให้มีการใส่แล้วก็โรงเรียนนะคะ โดยเฉพาะสถานศึกษาเนี่ยค่ะก็ให้ให้นำลายตรงนี้ไปไปเผยแพร่แล้วก็ให้มีการ สวมใส่นะคะสวมใส่ในเบื้องต้นก็จะเป็นแรงผลักดันที่จะทำให้ ลายลายที่เป็นอัตลักษณ์ของกำแพงเพชรเนี่ยแพร่หลายมากขึ้นแล้วนอกจากนั้นเราก็ยัง เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากของกลุ่มทอผ้านะคะในเรื่องความหลากหลายที่ที่ เอาผ้ามาใช้ในในเรื่องของ ออกแบบชุดให้มันทันสมัยขึ้นนะคะไม่ได้เป็นแค่ผ้าซิ่นผ้านุ่งสมัยก่อนเราก็มาส่งเสริมโดยเราร่วมกับมหาลัยราชภัฏในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของให้ใส่ ผ้าไทยที่เป็นชุดที่สามารถใส่ทำงานได้อย่างเงี้ยนะคะ
ณตอนนี้ที่ที่ทางทางเราส่งเสริมไม่ว่าจะหน่วยงานของภาคการศึกษาหรือหน่วยงานภาครัฐที่ว่านำทีมโดยพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะเราก็ได้ลงไปส่งเสริมให้กับกลุ่มทอผ้าในจังหวัดกำแพงเพชรทั้งหมดในเรื่องของการอันดับแรกที่เราส่งเสริมก็คือเรื่องของการมัดหมี่ก่อนค่ะเทคนิคแรกคือเทคนิคมัดหมี่ที่ลงไปส่งเสริมกลุ่มแม่ๆหลายๆท่านที่ที่ทอผ้ากันอยู่คือหลายๆท่านนะคะมัดหมี่กันเป็นอยู่แล้วแต่แค่ว่าสิ่งที่เราไปส่งเสริมเพิ่มก็คือเรื่องของความเป็นมาตรฐานของของลายผ้าคือลายผ้าของเราอะค่ะที่เราออกแบบมาจะมีอยู่ที่ประมาณแปดสิบแปดเซนของเนื้อลายผ้าเราก็เลยไปสอนเรื่องของการกำกับเรื่องของการตีสเกลการแบ่งช่องว่างของเนื้องานว่าจะทำยังไงให้ลายผ้าของเราในการมัดลายขึ้นมาเนี่ยจะต้องลงอยู่ในช่องของแปดสิบแปดช่องให้ได้มันก็เลยกลายว่าเป็นมาตรฐานของเนื้อลายอันนี้ก็คืออันดับแรกคือเราลงไปสอนเรื่องของกลุ่มเทคนิคของมัดหมี่นะตอนนี้ส่วนใหญ่แต่ตอนนี้กำลังดำเนินการต่อก็คือจะไปส่งเสริมในกลุ่มของเทคนิคตัวอื่นๆกันต่อค่ะ
สมาชิกกลุ่มทอเทียนทองเล่าว่า กลุ่มได้เข้าร่วมอบรมการพัฒนาผ้าลายศิลาล้อมเพชร เพื่อที่จะได้นำไปต่อยอดสร้างรายได้ให้กับชุมชน ใช้กระบวนการผลิตจากผ้าฝ้าย เทคนิคการทอมัดหมี่ย้อมสี ปัจจุบันมีทั้งย้อมสีด้วยสีเคมี ให้มีสีสันที่หลากหลาย เพิ่มทางเลือกให้กับทุกเพศทุกวัย และย้อมสีด้วยสีธรรมชาติจากศิลาแลง ที่ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่ม และไม่ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม ส่วนลวดลายที่มีความละเอียดวิจิตรสวยงาม บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ประจำจังหวัดกำแพงเพชร และทอจากฝ้าย ทำให้สวมใส่สบายไม่ร้อนดูแลรักษาง่าย ในราคาที่จับต้องได้
ค่ะกลุ่มรู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจมากเลยนะคะ ที่ได้ทอผ้าของ ลายประจำจังหวัดของกำแพงเพชรของเรานะคะ ซึ่ง ซึ่งตอนนี้ทำให้กลุ่มมีรายได้ เข้ามาใน ครัวเรือนของแต่ละครัวเรือนทำให้กลุ่มมีรายได้ที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก่อนที่จะมีลายผ้านี้นะคะทั้งกลุ่มก็จะทอใช้ในครัวเรือนทอแบบลายทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะ พอมีลายศิลาล้อมเพชรของประจำจังหวัดกำแพงเพชรมาทำให้กลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้น มียอดสั่งทอเยอะขึ้น แล้วก็ภูมิใจที่สุดคือ เราทั้งกลุ่มเราสามารถทอผ้า ซึ่งเป็นลายอัตลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชร ที่ทำให้ลายออกมาได้สวยงามค่ะ
จังหวัดกำแพงเพชรได้ส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมือง อนุรักษ์ต่อยอดภูมิปัญญาพัฒนาผ้าไทย ร่วมกับผ้าพื้นเมืองของจังหวัด ส่งเสริมกลุ่มผ้าทอทำตลาดออนไลน์ผ้าพื้นเมือง เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่าย และขอความร่วมมือให้ข้าราชการบุคลากรในหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน ร่วมสวมใส่ชุดผ้าไทยสัปดาห์ละสามวัน โดยกำหนดเป็นทุกวันอังคาร วันพุธ และวันศุกร์ เพื่อให้ผ้าทอเป็นสินค้าเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์กระจายผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด และสนับสนุนให้แปรรูปผ้าลายอัตลักษณ์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย นำไปสู่ความนิยมในกลุ่มทุกเพศทุกวัย วิชัยสิทธิพันธ์ถ่ายภาพ ไรมาไกรฤกษ์ โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก รายงาน